สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้ทางในเกม Afterinfection นะครับซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่คนไทยทำนะครับโดยทำด้วยตัวคนเดียวนะที่ผมคุยกับเขามานะเขาก็ส่งเกมนี้มาให้ลองเล่นดูนะครับก็อยากให้ลองทำลงช่องดูนะครับผมซึ่งตัวเกมเห็นเขียนไว้ว่าน่าจะขายประมาณเดือนกุมภานี้นะครับผมสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะครับผมซึ่งนี่ก็เป็นการโหลดเกมปุ๊บผมก็เข้าเกมมาเลยก็เรียกว่าสนับสนุนคนไทยนะครับผมซึ่งก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับมีอะไรบ้างเปิดมามีอ๋อ Change Character ซึ่งทางผู้พัฒนาก็บอกผมว่าจะเป็นเกมแนวคล้ายๆเอ่อ SCUM นะอ่าเกมนี้นะครับแหมเพลงมัน <laughs> ช่างน่ารักจังเลยนะครับอ๋อมี search นี่ไงมีเซิร์ฟเวอร์ Afterinfection นะครับ บอกจะคล้ายๆ SCUM แล้วก็มีในส่วนของซอมบี้ด้วยนะครับ มาลองหน่อย โอ้ ถือว่าลื่นไหลเลยนะครับแล้วผมเกิดมาที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห map <laughs> โอ้โห map ใหญ่มากแล้วผมอยู่ตรงตรงนี้เลยนะ เอ่อข้างซ้ายมีมีไม้ไอ้น้ำเนี่ยจะเป็นแบบกินน้ำแน่เลยวิ่งได้ กด V อ่าเป็นมุมมองมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับก็ ทั่วๆไปแต่ผมว่าภาพโอเคนะเดี๋ยวมาดูภาพสักนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ผมปรับภาพที่เท่าไหร่กราฟิกตอนนี้โอ้เป็น <laughs> เดี๋ยวผมปรับจอแป๊บนึงภาพผมจะลองปรับเป็นแบบ Ultra สิสูงสุดอะ Very High เหรอเอาเป็น High นะ Very High นะครับอ่ะเดี๋ยวลองปรับสูงสุดดู ซึ่งการปรับก็คือปรับเลยเนาะกดปรับปรับปุ๊บปรับปั๊บเลยนะไม่ต้องกด Apply นะ อ่าเพราะว่าข้างหลังจะมีการปรับเลยนะครับโอเค save โอเค อ่ะ นี่คือภาพสูงสุดนะถ้าเกิดถามเรื่องส่วนของสเปคคอมนะครับใต้ description ผมก็ใส่สเปคคอมไว้แล้วนะฮะ เพราะว่ามุมมองมันก็โอเคนะไม่ไม่กว้างแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปนะครับผม โอเค เปิดประตูกด F อ่าโอเคมีกดแท็บ Pick up Equip อ่าโอเคนี่คือใส่หมวกละอ่าโอเคอุ้ย scope ACOG เปิดมามี ACOG แปลว่าเกมนี้ เออแต่ส่วนผมก็เคยลองไปนั่งดูมานะเกมนี้ก็จะแบบมีซอมบงซอมบี้ด้วยนะครับ อุ้ยหมวก เอ่อหมวกไม่ไม่ต้องเก็บละอันเดียวก็พอมั้งอันนี้กระสุน กระสุนลูกซองว่ะในส่วนของภาษามีแค่สองภาษานะมีอังกฤษกับอันนี้ยังไม่มีภาษาไทยเนาะอ๋อมีปรับความยากด้วยนะ อ๋อมีแบบ normal มี hard อ่า normal ก่อนแล้วกัน เออ save ครับเอา normal ก่อนแล้วกัน ใจเย็นๆ ผมเพิ่งเล่น อย่าให้ผมต้องเล่นยากเลย ต่อยได้ต่อยได้ในรถนี่อ๋อรถมีกด search ได้ด้วย เจออะไรอะช็อกโกแลต อ๋อ เรามีช่องเก็บกระเป๋าก่อนนะ ก็น่าจะเป็นช่องคล้ายๆ เอ่อ คล้ายๆเกมนะผมจำไม่ได้ ก็เกมประมาณที่มันเป็นช่องแบบนี้ก็เยอะนะครับ เออ นึกถึงสมัยก่อนเลย Resident Evil ไง Resident Evil สี่อ่ะ เก็บเป็นช่องนะ ก็ดีนะ ผมว่าระบบการเก็บเป็นช่องก็ทำให้เราแบบต้องจัดการวางทรัพยากรด้วย SCUM ไง SCUM ก็เก็บเป็นช่อง เออ ผมก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันครับ ไหนลองครับ ถ้าเกิดเราเราสามารถไม่ได้เนาะไม่สามารถแบบ เอามี crafting ด้วยนะ อ่า ไม่สามารถแบบลากของเข้าอ่ะ เออ แบบ เฮ้ย กด tab ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ได้นะครับ ต้อง ต้อง ต้องมาเก็บด้วยตัวเองนะครับผม นี่ เห็นไหม ต้องมองด้วยตัวเองแล้วก็เก็บนะฮะ ไม่มีการแบบ ไม่มีการแบบโยนเข้าตัวเนาะ อืม แต่ว่าผมคิดว่าเป็นระบบที่อาจจะยุ่งยากสำหรับคนอื่นนะ แต่สำหรับผมคิดว่าโอเคครับ มันทำให้แบบ <laughs> มันจะไม่ใช่เกมแบบ มันไม่ใช่เกมแบบเออโดดลงมาแล้วแบบ หรือว่าแบบเกิดมาแล้วรีบแบบลากลากของฟับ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 มันไม่ใช่ไง อุ้ย waste no space ว่ะ อ๋อเลือกได้ใส่เลย อ่าโอเคใส่แล้วมีช่องเพิ่มละ น้ำโอเค เฮ้ยได้มีดแล้วอันแรกไอ้โฮไว้หนึ่งหนึ่งได้ไหมอ่ะอ่ะ pick up hold อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟันประตูแล้วมีดาอุ้ยมี damage ด้วย ถ้าเกิดเราฟันจนพังจะเป็นยังไงอะลอง <laughs> ฟันไม่โดนด้วย โอเค โอ้โหถ้าฟัน เออ เออ <laughs> พังอึกเฮ้ย ระบบการพังถือว่าโอเคครับ ไม่ได้แบบ เออ vest small แล้ว military vest มอ backpack นี่หว่า ใส่เลยดิครับงอ backpack อุ้ยกระสุน อุ้ย กระสุนก็รูปทรงก็คล้ายๆใน เอ่อใน พับจี เนาะถึงว่าเราจะเจอปืนไหมวันนี้นะครับ <laughs> ผมว่าที่นี่อาจจะหุ้ยเจอกระเป๋าใหญ่ว่ะเฮ้ย pick up มี open ได้ด้วย โอ้ เปิดกระเป๋าได้ด้วยนะ โอเค เราก็ทิ้งกระเป๋าเล็กครับ แล้วก็ใส่กระเป๋าใหญ่อ่ากระเป๋าเล็กไว้อย่างนั้นแหละวีของฟู ของอะฟู อย่างอื่นนะไม่มีอะไรเลย เราสามารถ เอ่อ อ๋อ เปิดได้อย่างเดียวเนาะ ไม่สามารถแบบตัดกระเป๋าอะไรอย่างงี้ได้ไหม เออ ไม่ ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อุ้ย เจอขวานว่ะ equip อ่า เป็นเลขหนึ่งครับ เป็น primary weapon ครับ อ่า อ่า โอเค lemon soda โดด โดดได้ไหม โดดได้ไหมฮึบ อ่ะ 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 ไม่ได้ <laughs> อ๋อเอียงซ้ายเอียงขวาได้โอ้โหถ้าเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนี่เอียงทีมันลำบากเลยฮะ <laughs> จอแทบเบี้ยวเลย อุ้ยถ้าเกิด stamina หมดอะตัวละครจะเหนื่อยไหม อ๋อขึ้นเองนะเราลอง เราลองกินน้ำไหม ลองกินเอ่อโอ้โหต้องกดโฮไว้เหรอครับแล้วไงต่อคลิกซ้ายอ๋อกินน้ำโอเคเดินได้ เอฟเฟกต์ตอนกินอ่ะมีด้วยนะครับไม่ไม่แกะด้วย <laughs> ปึ๊บอุ้ยมีเครื่องบินด้วยเหรอ เสร็จปุ๊บอ่าขวดหายไปเลยนะครับโอเค อุ้ยเสียเครื่องบินว่ะ เราสามารถดูคนในเซิร์ฟได้ไหม มี skill ด้วยนะแปลว่าอนาคตน่าจะมี skill นะ อะทำไมผมกดหนึ่งแล้วมันไม่ขึ้นน่ะ โอเคกลับมาแล้วครับ <laughs> เซิร์ฟปิดพอดีตอนที่ผมอัดนะครับก็คุยกับแอดมินแล้วแอดมินบอกว่าอ๋อเซิร์ฟปิดพอดีครับขออภัยด้วยนะครับ ก็มี Discord นะครับของแอดมินด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้นะแล้วก็สำหรับสำหรับใครที่อยากแบบเอออยากลอง test อยากลองอะไรเดี๋ยวผมจะแปะ ในส่วนของอะไรนะของคีย์เกมนะเป็นฟรีนะครับ ลองกันได้เลยนะเผื่อใครแบบอยาก test นะฮะ ลองเลย เฮ้ย ทีเดียวตายเลยเหรอครับว้าว เฮ้ย เพราะของผม โอ พี มากเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ทีเดียวตายอย่างเงี้ยผมอยากได้ปืนว่ะ แต่ผมว่าจะฟันทีต้องมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะถ้าแบบไม่มุมมองบุคคลที่หนึ่งน่าจะเล่นลำบากพอสมควรสวัสดีครับนี่อุ๊ย เออ มีปืนบอกครับ เอ่อ primary อันที่สองเลยมา มา <laughs> เฮ้ยเลือดลดเราต้องใช้แบนเดดปะ สปิด ต้องโฮปะ อ่ากดใช้อ่าโอเค อึ๊บ อ่าโอเคเลือดลดนะฮะ เป็นระบบทั่วไปเนาะ ถ้าวิ่งแล้วซอมบี้จะตีทีเดียว ผมเลยอย่างชอบเลยตีทีเดียวเนี่ย เป็นอะไรที่ง่ายมากอันนี้ห้ามห้ามข้ามผมจะกระโดดเข้าไป ต้องมองหาของดีๆนะเกมนี้นะครับ ไหนลองหน่อยสิ เออ เออ อืม เออสรุปกลายเป็นเกมฟันซอมบี้ไปแล้วนะครับ อืมประตูมันของทองประตูกดทำมา อย่าดันผมดิทำไมประตูมันไม่ดันมันไม่ดันไปข้างในมันดันมาข้างนอกอ่ะโอ้ตายแล้ว กระเป๋ามีเดียมโอ้โหผมได้กระเป๋าใหญ่แล้ว อ่ะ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 ลงไม่ได้ครับ <laughs> หุยอุ้ยเจอปืน ว้าว ใส่เลยผมใส่เลยนี่ใส่ โอ้โหอ๋อแล้วใส่มันจะไม่เปลืองช่องด้วย ว้าวได้ปืนแล้ว โอเค ไม่มีกระสุนต้องหากระสุนครับ ปืนอยู่ในห้องน้ำด้วยว้าวสุดยอดไปเลย อุ้ย ลูกซอง สวัสดีครับทุกคนคุณจะเจอกับลูกซอง e-sport นะครับ ไม่ใช้แล้ววันนี้ อันนี้ดีกว่า นะฮะ ทำไมแค่แปดนัดเองวะ อ๋อกระสุนเต็มสุดแปดนัด แต่กระสุนผมเยอะมากเลยครับ ไหนฟังเสียงปืนหน่อยสิ ไม่ใช้แล้วครับคงคงคงขวาแหละปืนดีกว่าอ๋อสามารถเล็งยิงอย่างนี้ได้ด้วยนะเล็งแบบไม่ ไม่ขึ้นสูงเราสามารถยิงประตูได้ไหม อุ้ย โอเคยิงได้แล้วถ้ายิงแล้วซอมบี้จะมาไหม ซอมบี้ Do you hear that เอ้ยมาว่ะ สวัสดีซอมบี้อืม อือหือปืนปืนมันช่างเปราะบางแต่ก็ได้อยู่ อุ้ยเฮ้ยจะมาเฮ้ยเฮ้ยพี่ลุกขึ้นมาได้ยังไงน่ะ เออ เออ โอ้โหสุดยอด สวัสดีครับเพื่อนอืม ตายปะโอเค เมื่ <laughs> อกี้อยู่ดีก็ลุกขึ้นมาเฉยเลยโอ้เสียงปืนมาเออ เออ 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 เออเออสรุปขวานแรงสุดเกมนี้เออเออโอเค <laughs> reload เอออ๋อตอน reload กำลัง reload สามารถเก็บของได้นะครับ <laughs> ขวานนี่ตีตรงตีประมาณนี้ก็ตายนะอันนี้ยิงไม่ยิงหัวนี่คือไม่ตายเลยซัดขนมโอเค เฮ้ย เฮ้ย call airdrop ว่ะอ่าฮะน่าสนใจละครับคราวนี้ นายเรียก airdrop หน่อยสิครับ กดแล้วปลาเหรอฮึบปลาอะปลาสิ เฮ้ยมาแล้วอ๋ออยู่ตรงนู้นเฮ้ยมาแล้วว่ะ เฮ้ยมาแล้วครับ airdrop มาแล้วว่ะ เฮ้ยมี airdrop ด้วยแหมปลาตรงนี้กระเด็นไปนู่นเลย ไหนอยากเห็น airdrop ได้อะไร airdrop แล้วพี่ drop อย่างไกลพี่ drop ไม่ตรงโหเครื่องบินนายต้องไปเรียนมาใหม่นะผมทิ้งตรงนี้นายไป drop อะไรตรงนู้นว่าโคตรไกล แหว airdrop drop ไปไหนครับเนี้ยอ๋อเพิ่งลงมาถึงโถเอ้ย อ่า airdrop อ่ะอ่ะ โอ้ไม่มีควันด้วยไหน search โอ้โห airdrop โอ้โห โอ้ผมว่าใครเจอ airdrop นี่ยิ้มเลยนะเนี่ยเล่นเกมเนี้ย โอ้ของเยอะมาก <laughs> และ ใน airdrop มีที่ให้เรียก airdrop อีกทีหนึ่งว้าว Inception ถ้าเกิดเราเรียกอันหนึ่งเลยมันจะมันจะได้ปะ ถ้าพี่มาให้เนี่ยแปลว่าพี่เป็นคนใจดีมากๆนะครับ ฮึบอืมคว้างไปละอ่าโอเค Calling the airdrop มาปะ มาอีกแล้วเหรอ อันนู้นยังไม่หายพี่มาอีกแล้วเหรอ สุดยอด โป๊ะเข้าไป โอ้โห มันเป็นกระเป๋า โอ้โห และ airdrop What อ่ะมีกระสุนเขียวอยู่ โอเคอ้าวแล้วผมมีกล่องกระสุนเขียวนี่หว่าทำไมผมไม่เปิดวะ รอบนี้กระสุนยังไม่มีสักอันเลย <laughs> มีแต่กระเป๋า โอเค นี่มันประติมากรรมสายไฟนะครับ ไม่เป็นเส้นตรงแต่หากเลี้ยวได้ โอ้โห สุดยอดจริงๆ <laughs> เฮ้ย ผมว่าในรูนั้นต้องมีของเว้ย ไม่งั้นไม่มีบันไดหรอก อ่า ปีนไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราต้องเก็บปืนก่อน อ่าฮะ ไม่ได้เหมือนกัน แต่จริงๆมันสามารถ craft ของได้ด้วยเนาะ แต่ว่าผมไม่ได้ craft แล้ว แคมป์ไฟเนี่ย wood stone wood stone เหรอ เราต้องหาตามพื้นแน่ๆเลยผมว่า แต่ว่าผมไม่ได้ craft ครับ ผมหาของอย่างเดียว นี่คือ safe zone ใช่ไหม ถึงแล้ว safe zone safe zone มีอะไรบ้างครับ เอาถือปืนมาก่อนเลย อ่าฮะ safe หรือมันไม่ใช่ safe zone วะ ติ๊กถูกอย่างนี้คือ safe zone ปะ ใน map มันไม่มีตรงไหนไปติ๊กถูกกันนะ เฮ้ยผมว่า safe zone แหละ อ่าอ่าฮะอ่ะ what เอ้า ไม่ใช่ safe zone หรอครับ หรือว่ายังทำไม่เสร็จ no น่าทำไม่เสร็จ อ่า ใช่แหละ ผมว่าใช่ อืม <laughs> เฮ้ยซอมบี้ ผมขอลองเอาปืนกระบอกนี้ยิงซอมบี้ดูหน่อยสิว่ามันจะเป็นยังไง อุ้ย ตรงอยู่นะ อุ้ย ตรงอยู่ อ่า โอ้โห ฮิปไฟได้สบายเลย อ่า ทีอย่างเงี้ยไม่โดน ขอบคุณครับ เจ็ดจุดหกสอง นี่ก็ให้จังเลย ฮะ แหม่ได้ปืน เอ เค มาได้ให้ไม่หยุดเลย ผมอยากรู้ว่าถ้าผมยืนบนรถเนี่ย ซอมบี้จะตีเราได้ไหม ลองสิ ลองลอง ของอย่างนี้มันต้องลอง เฮ้ย ซอมบี้ มานี่หน่อยเร็ว ฮึบ ขึ้นได้ปะ อ่า เรียกว่าเป็นที่หลบซอมบี้ครับผม อ่า โอเคอยู่นะ อ่า ฮะ เดี๋ยวนะ อ่ะ วัด เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ ยิงออกแล้ว อ่ะ เมื่อกี้ยิงไม่ออก ไม่เสียง <laughs> อะไรวะเนี่ย เป็นไรเพื่อน เป็นไร เออ เป็นอะไร อืมลอยลอยอุ้ย อีกแล้วเหรอครับ airdrop เรียบร้อย ขอมาเป็นอะไรครับ ลูกซอง ผมมีแล้ว แล้วมันมีซ่อมด้วยนี่หว่า ต้องไปที่ Repair Station นี่ไงใส่ได้ นี่ไงฮะ อ๋อ ต้องกด อ๋อ ต้องถอดนี้ออกก่อนใช่ไหม อ่า โอเค เป็นแล้ว โถเอ้ย กว่าจะเป็นพวกคุณเอ้ย ก็แปลว่าใส่ red dot ก็ได้เดอ่าโอเค เพิ่งเป็นครับขอโทษ อ๋อ ต้องกดอย่างนี้นี่เองอะถือ ว้า ไม่เอาดีกว่าใส่ ACOG ดีครับ โอ้โหใส่ทำไมอันนี้ล่ะ นี่โอ้โหไง อย่างเท่เลย เราเดินทางมาถึงสนามบินกันแล้วโอ้ my god เข้าทางไหนวะเนี่ย <laughs> รั้วยาวจังเลยอ่ะ โอ้ ดูนะครับเดี๋ยวผีมันจะหาทางเข้าให้เรา <laughs> อ๋อนี่ไงซอมบี้บอกอยู่ตรงนี้เพื่อนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เออ Open the Open the door Oh my god เขามีอัม reloading ดีนะเราเดินถอยมันทำอะไรไม่ได้นะเออชิวไหมชิวไหม เออโอเค โอเค ยิงประตูได้ไหม โอ้ยมีระเบิดประตูด้วย อุ้ย เย้ยเก็บไม่ ผมเก็บไม่ได้เออติดเตียง ไม่ใช่ผู้ป่วยนะอันนี้ปลากระป๋อง ปลากระป๋องติดเตียงไงไอ้ว่าคนอาจจะว่าฮะ โอเค ผมว่าประตูน่าจะโอ้โอ้น่าจะปรับให้แบบเราอยู่ฝั่งไหนก็เปิดออกไปข้างหน้าดีกว่านะผมว่าน่าจะ น่าจะดีกว่าไหม เออเนี่ยโหเจอหมวก drop แล้วครับว้าวเออ เอ้ยมา เออเออเออ เออเออเออสุดยอดผมว่าหอบังคับการนั้นมันต้องมีอะไรแน่ๆเพราะมันใหญ่มากๆเลย airdrop อีกแล้วเหรอครับ ได้ airdrop มา airdrop ตกตรงไหนน่ะ ไม่ได้เรียก อย่าบอกนะ อ่ามันตกข้างบน อ่าโอเค อ่ามันต้องมีทางขึ้นสิวะ โอเคฮึบเอ้ยนี่ไงฮึบอ่าโอ้โหเขาทำทางมาแล้ว โอ้ เจอ AirDrop อีกแล้วสรุปเกม AirDrop นะทุกคนวันนี้เกมนี้นะฮะมีขึ้นชื่อว่า AirDrop eSport <laughs> เจอแต่ AirDrop ที่เรามาลอง AirDrop เพราะว่าจะได้รู้ว่ามันมีของอะไร drop บ้างไง ฮ่าใช่แหละ บอกแล้ววันนี้เป็นวันแห่งการเก็บ AirDrop ครับ <laughs> อุ้ย เอ็ม สี่ สองกระบอก โอ้โหแต่ไม่มีของใช้ได้เลย <laughs> มีกระสุนใช้ได้อยู่แค่เนี้ย สี่นัดเท่านั้น magazine เฮ้ย เอ เค magazine เอ เค โอ้ my god โอ้โห มันต้องลอง เอ เค สักหน่อยแล้วล่ะนะครับสภาพนี้ สดน้ำย้อมใจก่อนหนึ่งที ไหนแล้วมาลอง เอ เค กันหน่อยสิครับ magazine อ่ะอ้าว อ่ะ อ้าว magazine มันมีให้เหรอ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ magazine พี่มีให้แต่ <laughs> โอ้ my god อ๋อคือ magazine เขามีให้แต่ว่ามันไม่ได้อยู่คือต้องถอดออกมาเองอ่าฮ่าเพิ่งรู้ เรียนรู้ไงอึ้ง reload แล้วมาใส่อุปกรณ์หน่อยสิ ไหนใส่ ACOG ใส่ ACOG นี่ใส่ ACOG muzzle นี่ยังหาไม่เจอนะ โอเค ไหนลองหน่อยสิ อ๋อ เอ เค ไม่ใช่นัดเหรอ โอ้ my god ปืนดีดอะไรขนาดนั้นครับ โอ้โห กระสุนผมเยอะครับ โอ้แต่ปืนอย่างดีดเลย เราต้องมานั่งใส่กระสุนใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ โอเคนะโดยส่วนตัว คือจะ reload จะอะไรทีนี่คือแบบก็ลำบากพอสมควรนะ ไม่ไง เออ เออ ผม <laughs> ผมเจออีกแล้ว แหมสุดยอดจริงๆวันนี้วันแห่ง airdrop มาแล้วมันจะมา drop ข้างหน้าเราครับ อ่าฮะพอดีเป๊ะตามที่คำนวณไว้ มันจะลงตรงผมพอดีไหม ดูจากการคำนวณแล้วผมว่า ไม่ข้ามรั้วอ่าฮะ Open อ๋อ Open มีหกอันโอเค ถ้าผมยืน <laughs> ถ้าผมยืน ถ้าผมยืนอะ ทับปะ ทับปะ อุ๊อ๋ออ๋อไม่ทับครับ อ้าวกระสุน เอ เค หมดแล้ว <laughs> โอ้ที่ใช้ไปจนหมดแล้วเหรอเนี่ยไม่มีอะไรแล้วที่สุดท้ายครับที่เราคาใจเครื่องบินครับ ผมเดินมาถึงเครื่องบินแล้ว ผมว่าระยะเวลาการเดินมันก็ไม่นานนะ ว่ายังไงเพื่อนออกเลย โอ้แต่ซอมบี้มันเยอะมากๆเลยข้างในจะมีอะไรไหมฮะ เอ่อโอ้ซอมบี้เอ่อเอาไปไหนอะ อ๋อมันตามไปที่เสียงปืน ก็โอเคอยู่นะไม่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  เฮ้ยเอ้ย เอ้ย อ่า เออสองที่เออโอเคจะได้มันจะได้ไม่ได้ยินเรา อ๋อมันตามเสียงปืนสรุปเครื่องบินก็ไม่มีอะไรเลย ขอบคุณครับ อุตส่าห์เดินมาตั้งไกล โอ้ airdrop นี้เห็นแต่ไกลเลยนะ ขึ้นบนได้ไหมฮึบ อ่าโอเค ว้าว สุดมน reloading โอ้เครื่องบินนี่ซอมบี้เยอะมาก อาจจะเป็นที่ฟาร์มที่ฟาร์มไอ้นี่แล้วกันนะฮะโอ้โหเสียงดังจังวะ กะว่าจะปิดคลิปตรงนี้สักหน่อยเดี๋ยวเราเดินนู้นดีกว่า โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะก็สำหรับใครที่อยากทดสอบนะครับผมก็จะแปะ key เอาไว้ใต้ description แล้วกันนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่โอเคนะซึ่งตอนนี้เกมมันยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงก็ต้องมีการปรับนู่นปรับนี่อีกเยอะซึ่งก็ขอบคุณด้วยให้มาทดสอบนะโดยส่วนตัวคิดว่าเกมโอเคแล้วนะครับก็หลักๆก็ตอนนี้ก็พวก movement animation ผมว่าถือว่าทำได้ดีแล้วก็แต่ขาดเรื่องเสียงบางเนี่ยเช่นอันเนี้ยเนี่ยตอน reload อาจจะไม่มีเสียงแล้วก็อะไรต่างๆที่การกระโดดเข้าบ้านการอะไรต่างๆก็ค่อยๆปรับกันไปนะครับก็ผมผมเชื่อมั่นในคนไทยอยู่แล้วนะครับสู้ๆครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมใครอยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้นะครับใคร ใครเร็วกว่าก็ใส่ได้เลยครับไป redeem ใน Steam ได้เลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย